เบคโคกำลังตักใส่หกล้ออยู่นะครับรอคิวกัน อยู่สี่ห้าคันครับ คันนี้แต่งสโลปอยู่นะครับ ตักสองคันวันนี้ รถเสียบุ๋มกำลังลงไปเอาดินแล้วนะครับ ฟ้าใสซีดีห้านะครับของเสียเล็ด กำลังออกมาแล้วนะครับ ล็อกกี้ร้อยเก้าห้านะครับของเสียติดนะครับอยู่บ้านกระจาย ทีมงานนี้มีล็อกกี้อยู่สามคันครับ คือของพิกุลทองดั้มซิ่งแล้วก็ก็ของเฮียติดแล้วก็ของเอกเจริญ ช่างเอกเจริญยนต์ครับ ขึ้นสูงนะครับถ้าแรงไม่ดีขึ้นไม่ได้นะครับ กำลังวนขึ้นแล้วครับ ดูว่าจะแรงไหมครับตอนนี้ล็อกกี้ร้อยเก้าห้านะครับ ของบ้านกระชายครับ สีขาวนะครับ ต้องเหยียบเต็มที่ถึงจะขึ้นได้นะครับ ว่า ทางขึ้นชันมากครับ ขึ้นไหวครับ ต่อไปก็จะเป็นเดก้านะครับของเสียโนตนะครับ กำลังจะขึ้นจากบ่อนะ เดก้าสองร้อยสิบนะครับของเสียโนตครับ ครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับติดตามคลิปต่อไปของพิกุลทองดั้มซิ่งนะครับ ขอบคุณครับ